เมื่อกี้น้ำลอยไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะน้ำก็สะดุ้งตื่นนะคะ น้ำได้ยินเสียงเหมือนมาเดินใต้ห้างนะ ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหมน้ำจะไม่เปิดไฟนะคะ น้ำไม่กล้าเปิดไฟนะน้ำไม่กล้าเปิดไฟ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พา พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะวันนี้น้ำก็มาคนเดียวนะ โอ้ยน้ำรู้สึก เหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วก็ร้อนนะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำขึ้นเขามาเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆมา ห้างของ น้องแจ็คนะ น้องแจ็คก็บอกว่าพี่ พี่ไปห้างผมเลยไปทางนี้ทางนี้ทางนี้นะ อ่ะน้ำก็เลยลองมาดู น้ำก็เลยลองมาเนาะน้องแจ๊ก็บอกทางน้ำนะคะว่าขึ้นเขาลูกนี้แล้วก็ไปทางนี้เนาะ มา ทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ น้ำก็อยู่ยอดเขาแล้วนะคะตอนนี้ นี่ยอดเขามันก็จะเริ่มชันเอ้ยเริ่มเอ็นนี้แล้วเนาะ ไม่ชันแล้วนะคะ ก็จะเดินสบายนิดนึง น้ำคาดว่า น้ำน่าจะมาถึงห้างน้องแจ็คแล้วเนาะ เฮ้ยน้ำนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยมา มาถูกด้วยเนาะ โอเค ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ นู่นเลยนู่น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 เดี๋ยวน้ำจะชี้ให้ดูนะนู่นห้างทุกคนเจอไหมเอ่ย นู่นเนาะ เดี๋ยวน้ำจะขึ้นไปข้างบนนะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนบริเวณมัน นี่เนาะ ก็จะมีต้นมะกอกด้วยนะทุกคนน้องแจ๊คบอกว่าที่นี่มีเก้ง เก้งหรือกวาง ไม่เก้งก็กวางอะค่ะทุกคนน้ำไม่แน่ใจนะ นี่เห็นไหมต้นเนี้ย ต้นเอ้ยตัวเก้งหรือกวางก็ไม่รู้น้องแจ๊คบอกว่ากวางเนาะนี่มันจะมากินยอดอ่อนๆนะคะกวางเนาะเนี่ยลอยหายไปหมดเลย <coughs> ทุกคนเห็นไหมเอ่ยเนี่ย เนี่ยรอยเนี่ย รอยเนี่ยจะเป็นรอย กวางมาถูตัวนะถูตัวกับต้นไม้นะคะนี่ นี่เลยนะหลายต้นอยู่นะที่มันถูอะ ต้นนี้ก็ใช่นี่ ต้นนี้ก็ใช่ นี่เนาะ โอ้ แรงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำจะลองขึ้นห้างดูนะว่าน้ำจะขึ้นได้หรือเปล่า นี่ต้นนั้นก็มันก็ไปถูตัวเหมือนกันนะทุกคน ระหว่างขึ้นห้างน้ำอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคนเพราะว่าน้ำขี้เกียจลงมาเอา กล้องนะ น้ำขี้เกียจลงมาเอากล้องมากเลยอะ น้ำคาดว่าเดี๋ยวน้ำขึ้นไปถึงแล้วน้ำค่อยถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันดีกว่าเนาะ พร้อมยังพร้อมแล้วค่ะ <laughs> พร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวน้ำขึ้นไปดีกว่าเนาะโอเคไปค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำก็อยู่บนห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำบอกตรงๆเลยห้างน้องแจ้งนี่สูงมากๆทุกคนสูงมากๆน้ำคิดว่าน้ำจะขึ้นไม่ได้แล้วนะ แอบขาสั่นเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันสูงมากทุกคนดูได้เลยว่าสูงไม่สูง โอ้ น้ำก็เลย ไม่สามารถถ่ายตอนขึ้นได้เนาะน้ำขี้เกียจลงไปเอากล้องนะคะทุกคน เนาะเพราะว่ามันขึ้นลงลำบากมากเลยน้ำรู้สึกขึ้นลงลำบากเนาะ โอเค ไม่เชื่อว่าน้ำจะขึ้นมาได้เดี๋ยวน้ำขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะให้หายเหนื่อยกันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนน้ำก็นั่งนั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วเนาะ แล้วก็ระหว่างที่นั่งพักน้ำก็กินนู่นกินนี่จนอิ่มแล้วนะคะ ก็รอให้ดุกดิกนิดนึงหิวแล้วก็ค่อยกินต่อเนาะตอนนี้น้ำก็นั่งฟังเสียงธรรมชาตินะเสียงนกร้องอะไรแบบนี้เนาะไม่แน่คืนนี้น้ำอาจจะเจอ สัตว์ก็ได้เนาะเก้งกวางอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันมีร่องรอยมันอยู่เนาะว่ามันมากินต้นหญ้าแล้วก็มันยังถูตัวกับต้นไม้อยู่เนาะไม่แน่น้ำอาจโชคอาจจะโชคดีได้ถ่ายเห็นมันเนาะ ระหว่างนั้นน้ำก็จะนั่งเงียบๆนั่งเฝ้านั่งดูเนาะว่ามันจะมาหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะน้ำก็นั่ง เฝ้ามาสักพักแล้วเนาะมันก็ยังคงเงียบอยู่นะคะ เนาะ เดี๋ยวน้ำก็จะนั่งเฝ้าเฝ้าไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ถ้ามี อ๋อ น้ำคิดว่ามีเสียงอะไรเดินมาซะอีกไม่ใช่เนาะ เป็นตัวแมลงนะคะมันร้องสะดังเลยแล้วก็ เสียงมันเหมือนเสียงเดินอะทุกคนทุกคนได้ยินไหม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำขอนั่งพักผ่อนอีกสักพักหนึ่งเนาะ น้ำยังรู้สึกเหมือนยังเหนื่อยๆอยู่เลยทุกคนแต่ก็หายเหนื่อยแล้วแหละอาจจะเป็นเพราะน้ำเป็น โอ้สูงมากเลยนะทุกคนสูงมากเลยห้างน้องเนี่ย ถ้าคนไม่เก่งนี่ปีนไม่ได้นะขนาดน้ำยังขาสั่นเลยโอ้ยมด ขนาดน้ำยังขาสั่นเลยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนใกล้ค่ำนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ เริ่มโพเพแล้วนะคะทุกคน จักจั่นก็ร้องสนั่นป่าเลยเนาะ ได้ยินไหมคะ น้ำก็นั่งเงียบๆสักพักแล้วนั่งดูนั่งเฝ้าก็ยังไม่เห็นมีอะไรเนาะสงสัยมันคงไม่มาแล้วแหละมันอาจจะได้กลิ่นน้ำเนาะมันก็เลยไม่มานะคะ มาค่ะเดี๋ยวน้ำพาชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมืดลงทุกทีนะคะ ห้างน้องแจ็คนี่คือดีมากเลยทุกคนดีนะมันสูงแล้วก็ดีมากเลย นี่แล้วก็มีเตาด้วยนะน้ำลืมถ่ายให้ดูตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะเดี๋ยวน้ำถ่ายพรุ่งนี้เช้าให้ดูนะนี่ขึ้นมาหุงข้าวสบายเลยเนาะแต่ก็ถ้าแบกของมาเยอะๆก็อาจจะขึ้นลำบากนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่ามันสูงมากสูงกว่าห้างที่ห้างน้องแทนอีกนะน้ำว่ามันสูงกว่าห้างน้องแทนแล้ว มันค่อนข้างที่จะขึ้นลำบากกว่าห้างน้องแทนนะคะห้างน้องแทนนี่ขึ้นลงแบบน้ำขึ้นลงได้สบายเลยนะ แต่ว่าห้างนี้ก็ค่อนข้างที่จะแอบ กลัวนิดนึงเพราะว่าสูงมากแล้วก็ ขึ้นลงมันยากอะทุกคน ขึ้นลงยากนะมันก็ปลอดภัยอะน้ำก็ว่าปลอดภัยจากสัตว์แล้วก็ปลอดภัยจากคนด้วยนะเพราะว่าเราอยู่ในที่แบบ เขาไม่สามารถเห็นเราได้ทุกคนตรงเนี้ยน้ำชอบอะ เนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวน้ำว่าเราเจอกันอีกทีหนึ่งค่ำๆเลยเนาะตอนนี้ก็ ก็เริ่มแล้วแหละเริ่มมืดแล้วนะ เริ่มค่ำแล้วแหละนกตกยุงก็เริ่มร้องแล้วนะคะ เนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ อะไรอะไร <coughs> อะไรอะไรก็เงียบไปหมดเลยนะทุกคนเนาะตอนนี้ น้ำก็นั่งเฝ้านั่งดูตรงนั้นก็ไม่เห็นมีสัตว์ตัวไหนมาเดินใต้ห้างเลยเนาะ น้ำคิดว่า น้ำก็ไม่มีเพื่อนคุย ก็ไม่ไม่รู้จะทำอะไรต่อทุกคนน้ำคิดว่าเดี๋ยวน้ำจะนอนเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะหลับฝันดีนะคะทุกคนแต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรยังไงน้ำก็จะมาอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ทุกคนเมื่อกี้น้ำหลับไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะน้ำก็สะดุ้งตื่นนะคะ น้ำได้ยินเสียงเหมือนมาเดินใต้ห้างนะ เดี๋ยวน้ำจะให้ทุกคนฟัง ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหมน้ำจะไม่เปิดไฟนะคะ น้ำจะไม่เปิดไฟนะทุกคน ทุกคนได้ยินไหมเอ่ย น้ำไม่กล้าเปิดไฟนะน้ำไม่กล้าเปิดไฟ เดี๋ยวเรารอฟังกันอีกสักพักหนึ่งเนาะว่าเสียงมันยังอยู่ ตอนนี้เสียงมันก็หายไปแล้วนะทุกคน ไม่แข่งกับกวางอะทุกคน น้ำกลัวจะไม่ใช่เสียงสัตว์นะทุกคนน้ำก็เลยไม่กล้าเปิดไฟทุกคนดูนะ เพราะว่าน้ำกลัวว่า มันไม่ใช่สัตว์อะ น้ำก็เลยไม่กล้าเปิดไฟฉายนะ เดี๋ยวเราลองฟังกันอีกสักพักหนึ่งเนาะ โอเคทุกคนเสียงมันหายไปแล้ว โชคดีนะคะที่น้ำนอนที่สูงเนาะทุกคน โชคดีของน้ำมากๆเลยที่น้ำนอนที่สูง โอเคมันน่าจะไปแล้วแหละ น้ำสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยทุกคนเพราะว่าน้ำได้ยินเสียงเหมือนมันยามอยู่ข้างล่าง น้ำก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า น้ำคงจะนอนไม่หลับแล้วนะทุกคนน่าจะระแวงนิดนึงแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำจะ นอนฟังไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเนาะ อากาศดีเลยนะคะ เสียงนกก็ร้องแต่เช้าเลยเนาะ ค่ะ เมื่อคืนก็เกิดเหตุการณ์ นิดหน่อยนะทุกคน น้ำก็เลยตื่นขึ้นมาตกใจนะ น้ำได้ยินเสียงปุ๊บน้ำ รีบลุกขึ้นเลยเนาะ ตกใจ ก็ลองฟังดูว่าเสียงอะไร น้ำก็เลยไม่กล้าเปิดไฟเนาะ เพราะว่าน้ำมาคนเดียวด้วย น้ำก็เลยอยู่ฟังเงียบๆคนเดียวนะทุกคน ก็ น้ำไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ น้ำก็เลยไม่กล้าส่องเนาะ เพราะว่า มันก็น่ากลัวอยู่เนาะ มาคนเดียว เดี๋ยวตอนลงไปน้ำจะลองดูนะว่ามีรอยอะไรหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวน้ำก็ต้องเตรียมตัวเก็บของแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูเนาะ นี่นะทุกคน พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะ เนาะ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำเก็บของก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวน้ำจะลงไปข้างล่างนะคะตอนลงน้ำก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะเพราะว่ามันไม่สะดวกในการถ่ายเนาะ เพราะว่าน้ำมือน้ำต้องเอาไว้จับต้นไม้ไว้ทั้งสองข้างเลยเนาะมันสูงมากทุกคนนี่น้ำจะให้ดูว่ามันสูงมาก เนาะ นี่นะคะ สวย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็ลงมาถึงแล้วเนาะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะเดี๋ยวน้ำจะ ลอง ดูบริเวณข้างๆใต้ห้างเนาะว่ามันเป็นอะไรกันแน่ แต่น้ำดูๆแล้วมันน่าจะเป็น กวางนะทุกคนน่าจะเป็นกวางนะเพราะว่าเมื่อคืนต้นไม้ต้นนี้มันก็เขย่านะเนี่ย มันน่าจะมาถูตัวกับต้นไม้ต้นนี้นะเพราะว่ารอยไม้ใหม่เลยนะคะเนี่ย รอยไม้ใหม่เลยเนาะ มันน่าจะมาแต่ว่า เมื่อคืนน้ำก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูเนาะเพราะว่าน้ำมาคนเดียวด้วยเนาะ อาจจะบางทีอาจจะไม่ใช่สัตว์อย่างเงี้ยน้ำคิดอย่างนี้ไงน้ำก็เลยไม่กล้าส่องไฟนะคะ คลิปนี้ก็ รุ่ร่วงไปด้วยดีนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย